สวัสดีจ้า มาพบพ้อกับสาวซิ้มกินแซ่บอีกพี่น้อง วันนี้สาวซิมกับต้นกล้วยสิมากินไส้กรอกอีสานจ้านี่ไส้กรอกอีสาน
อืม
อันใหญ่ๆบักใหญ่
ตัด ตัด ตัดแบ่ง
มีแนวแกมกับบักพริก หอมแดงจ้ะ
แบ่งครึ่ง
แล้วก็บักแตงบักเขือจ้า มาจ้าพี่น้องแซ่บๆคือเก่านั่นละกินคือเก่า
แบ่งครึ่งแบ่งครึ่งได้เด้เอออิหยังมันเกิดขึ้นสิ
ฮ้อนๆนี่ <laughs> มันจังฮ้อน หอมแขกพี่น้อง
โอ้โห โอ้โห ฮ้อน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 แท้ฮ้อนแท้
ขออนุญาตใส่มือแล้วค่ะ
นะ
จับบ่ได้ต้องว่างมันฮ้อน
หอมหอมแขกรสชาติจั่งใดอ่ะ
หวาน
เนี่ย หวานจริง
หวานไหม
ก่อนสุดท้ายค่อยหักแบ่งครึ่ง อืม อันนี้แซ่บ เคยกินมาแบบ เคยกินแบบกินเลย รู้ ว่าแล้วอิหยังมันแตก ที่ได้เป็นเม็ดเขา มันแม่นเม็ดเขาบ่แม่
แม่น
เดี๋ยวเขาอยู่ซื่อๆมันกระเด็นใจ
กับมันฮ้อนมันกระเด็น
มันเหมือนระเบิด
ไส้กรอกอีสาน
อืมแซ่บ
นี่จ้ะ
อิหยัง
ทำยังไง
เอาก่อนนะมันถึงสิหายร้อน
เผากัน
อย่ารีบใจเย็นใจเย็นของกิน
ใส่ข้ามนี้ไงพี่น้อง กำหอมแขก <laughs> ฮ้อน
หอมแขกแซ่บอื้อหือ มันมีความเผ็ด
นี่จะความหวาน
เหมือนกินน้ำหวานอ่ะ
หอมหอมแขกมันกินน้ำหวานหนกใต้หลาว่ะ อันที่สองครับพี่น้อง มาพริก
ใช่
พริกไงไง
ไง แม่น่าจะ
อืม
หอม
มากินได้เนาะกินได้แม่งเลยมาก
สิอิ่มอ่ะ
แม่อิ่มอ่ะยกกินเลย ยำมันเหมือนตอนมันจะติดคอ
ต้นนี้อิ่มอ่ะ
หืม
อิ่ม
อิ่มแล้วมันบ่อิ่มแล้วก็ว่างแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ